สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนบ่ายและราตรีสวัสดิ์สบายดีไหม ผู้คลั่งไคล้ฟุตบอลยินดีต้อนรับสู่วิดีโออื่นจากช่องของเรา บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด เอฟ ซี ข่าว เรามีข่าวดีสำหรับคุณในวันนี้ คุณรู้ไหมว่าบุรีรัมย์ที่รักของเราจะได้เล่นอีกครั้งเมื่อใดในวิดีโอวันนี้เราจะแสดงตารางการแข่งขันของทีมโปรดของเราชมวิดีโอจนจบเพื่อรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเกมบุรีรัมย์อันเป็นที่รักของเรา แต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นหากคุณยังไม่ได้ติดตามรีบเลยตอนนี้ถึงเวลาแล้ว กดปุ่มติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทั้งหมดและกดไลค์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับช่องของทีมเรา จดวันที่เล่นเกมลงในไดอารี่ของคุณเพื่อที่คุณจะได้สนับสนุนบุรีรัมย์ของเรา แสดงความคิดเห็นว่าบุรีรัมย์ของเราชนะกี่นัดเมื่อสิ้นสุดการเดินทางครั้งนี้ คุณได้จดวันที่ของเกมไว้หรือเปล่า ติดตามช่องของเราและเราจะทำการวิเคราะห์ล่วงหน้าของแต่ละเกมก่อนวันแข่งขันเพื่อให้แฟนๆของเราได้รู้ว่าใครคือตัวเต็งสำหรับการแข่งขัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฉันขอให้คุณชอบและแชร์กับทุกคน ช่องของเรา บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด เอฟ ซี ข่าวจะเติบโตเมื่อคุณมีส่วนร่วมเท่านั้นเจอกันในวิดีโอหน้า